คลิปนี้มีคำหยาบนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ
กลับกันดีกว่าไอ้เหี้ย
<laughs>
ว่ากูจะเจอใครเลนกลาง
ยาอ่อน
เฮ้ยมึงมายืนวาร์ปตรงนี้หน่อยไม่ก็มา skill ตรงนี้หรอก
นั่นไง โอ้โห
บนเจอตัวอะไรอ่ะ
โอ้โห เจอเวงไอ้อะพี่ชาย
แล้วแม่งแบ่งไอ้นั่นไว้อะ
เอาได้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  ได้ได้พี่ชาย เฮ้ยหรือว่าจริงๆก็ ไม่ได้เก่งว่ะ
ได้อยู่กูเว้ยกูได้กินความกลัวจากแม่งแล้ว
<laughs>
มึงหกยังจ้ะยัดตูมเลย
หกแล้ว หกแล้ว
จ้ากับ
อืมทำไรทำไรอย่าอย่า
โอ้ โห
เฮ้ยอะ
เออทำไม มึงมึงไปเล่าไปเล่ามาดิกูดีไม่ทันกูลองละ
ใช่ปะ
ก็เมื่อวานที่กูทำนั่นแหละ
อ๋อแต่คือเขาทำเป็นเกม
ไก่กำลังปูไก่กำลังปู ไก่กำลังป
กูกำลังไป
ู ไอสัตว์ไก่ไม่ได้ปู
กูไม่ได้ไป
นี่
กลับเหรอวะพี่ชาย
แบบโบ
เล่นไม่ดูนุ่น
แต่เราได้เกิดแบบนี้ว่า
โอ้ ได้เกิบ
หน้ามึงไม่มีตาไงวะไอ้เหี้ย
กูแฟนตามเลย เฮ้ยอย่างนี้อันติ
แหว
โอ้
น
เออ
เมาคายเดี๋ยวเจอมนุ่มหมัดเมาไปเลย ปึ๊บเรียบร้อยเจอจังหวะนี้ชาร์จปั๊บยกตับตีบตูบโต๊ะทุบทับทิปจังหวะนี้ยกว่าวไปทีนึงเรียบร้อยครับจังหวะนี้แอมเบต้าไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
แค่คนที่ไม่มีใคร
ไอ้ไอ้จ้าจ้า
อะไร ตีโดน
เอาแม่งในป้อมนี่แหละฟัด
ทีมีไฟจุงขึ้น
เอาตกยังวะ
ทันนะครับเอาใหม่จังหวะนี้ครับมีคนเดินผ่านไปผ่านมาครับโบกมือกวักดักมือเรียกนะครับเฉาก๊วยชากังลาวมาแล้วครับปั๊บไปแล้วปึ๊บไปมาฮึบ แจ็คแป๊บโฮควงกระบองกระบี่กระบองมาครับ ตั้มหายหนึ่งโอ้โหไปแล้วครับ
โอ้โหตายห่าหมดเลยครับผมสุดยอดยาว
เรียบร้อย โบกมือดักกวักมือเรียกกันได้นะครับ ลาวนะครับไปนะครับไป
เขาเล่นกันตูมตามไอ้เหี้ยน่าไปดันป้อมมองกันหน้าดันป้อม
ก็บอกเลยว่าปัญญาอ่อนที่กูแบบคน อยากเอาหัวมันหม่งกำแพงมากเลยตอนอยู่เลนกับมันอะ
อยู่ในปืนใหญ่ไม่โดนนะเว้ยอันติคาตัสอะ
แล้วก็ไม่บอก
หัวก็บ้านก่อน
โหความรู้อะ
หัวก็บ้านเป็น
ความรู้โง่ไอ้เหี้ย
หัวก็บ้านไปเลยตี
เอา
ไม่หมายถึงไอ้คุณ
เอ้า
เอา
มันหลอกได้
เดี๋ยว
เฮ้ยไอ้จ๊ะเอาไปให้ลงพื้น
กูเหรอ
เวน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 
เลยปะ
หลบปืนเข้าปืนใหญ่
อ๋อไม่ตะ ฮึบปั๊บฮึบ skill สามรอบเรียบร้อยตาย
หัวป๊อปบอกให้แล้วคุณแต่ไม่ทัน
ไม่เป็นไรขอบใจมาก
อุ้ยอันติว่าว โอ้โหไปแล้ว
ถ้าไม่พูดโอเค
จังหวะนี้อะไรพี่ชายจังหวะนี้อะไร
โจมตีจุดตาย
เราจะ เราจะสวน
จงจงจำขึ้นใจ
เราจะสวน
ครูบาอาจารย์ท่านสั่งไว้
อื
เอาไว้ใช้
โอ
ม
ความจำเป็น
้
ไม้ตายคมแฝกไปเลย
พี่ชายหนึ่ง
เดี๋ยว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 
สอง ไป
จงจำ
ไปแล้ว
ครูบาอาจารย์เรียบร้อยนี่โง่
คือท่าแม่งเยอะชิบหายเลยเหี้ยแบบเวลามันนานนะกว่าจะถึงที อ้าว
อ่าอ่าเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยมันไม่หันตันตั้งแต่แรกวะ
ลุมติ๊กเลย
จงจำขึ้นใจ
ไอ้
สมองติดลบ
ครูบาอาจารย์ท่านสั่งไว้
เฮ้ยชนะแล้วเราชนะแล้ว
ขัดกัน
กระสันกันบ้าน
ไปแล้วไปแล้ว
อุ้ยไอ้เหี้ยคีป
เฮ้ย
อ้าวคุณ
อุ้ย
จงจำขึ้นใจ
น้อง คุณน้อง
ครูบาอาจารย์ท่านสั่งไว้
คม
เอาไว้
ไม่มีใคร
แฝก
ใช้ยามจำเป็น
เห็นนะ
โอ้ย